ชาสังฆบูชา อัคคีตานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิตาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสัสสะสุธัมมัง พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีตานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิตาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสัสสะสุธัมมัง พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีตานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิตาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัต
ค่ะเราก็น้อมฝากกระแสกุศลนี้นะคะ ไว้กับรูปลักษณ์หลวงปู่ดู่ที่ได้สร้างขึ้นมานะคะ เมื่อใดก็ตามที่มีคนสวดมนต์นะคะ ขอให้รูปลักษณ์พระองค์นี้สว่างไสวแผ่บุญโดยอัตโนมัติ ขอให้มวลสารทุกอย่างที่มารวมตัวกันบังเกิดเป็นองค์พระนี้ มีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์มีพลังงานเต็มเปี่ยมทะลุทะลวงทุกอนูพระองค์นี้ สิ่งมงคลต่างๆที่มีค่าใดก็ตามขอเป็นกำลังจักรพรรดิทั้งหมดนะคะขอให้มีเทพพรหมเทวาปกปักรักษาคุ้มครองเมื่อใดก็ตามที่มีคนกราบไหว้บูชาอธิษฐานและสวดจักรพรรดิหรือบทไตรสรณาคมนะคะขอให้ พระองค์นี้เป็นกระแสเดียวกันกับองค์จักรพรรดินะคะขอให้ประสบความสำเร็จเป็นจริงทุกประการค่ะ ก็น้อมฝากกระแสไปพร้อมๆกันนะคะก็อธิษฐานฝากกระแสเป็น แบบฉบับของตัวเองก็ได้นะคะ ระหว่างเรารอให้พิธีเทปูนเสร็จสิ้นนะคะ ก็สวดมนต์ไปด้วยกันค่ะ
พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสัสสะสุธัมมัง พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคิตานังวารังคันธัง เสวารีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิตาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสัสสะสุธัมมัง พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคิตานังวารังคั คันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิตาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีตานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิตาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีตานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิตาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีตานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหา เถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิตาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเสมิ
ค่ะก็ปูนตอนนี้นะคะเหลือ10กระป๋องสุดท้ายเราก็จะเสร็จ สิ้นพิธีกันแล้วนะคะ ค่ะก็ หลวงตาก็กำลังจะออกมาแล้วนะคะ
พอ เสร็จแล้วนะ ทิ้งไว้แป๊บนึงไปดู
ค่ะก็ ครบ10กระป๋องแล้วนะคะค่ะแล้วขณะนี้นะคะหลวงตาก็ได้เดินทาง มานะคะ เดี๋ยวรอหลวงตาก่อนแล้วกันนะคะ
วันนี้30คิวนะ30วันนี้30เมื่อวานรวมเมื่อวานนี้ด้วย ไม่ใช่วันนี้30คิว รวมเมื่อวานนี้ด้วย นะ30คิวเมื่อวานด้วยนะ เสร็จสมบูรณ์วันนี้ นะ เอาเทตรงไหน เอาวันนี้นะ สองทุ่มครึ่งนะ6 โมง แล้วก็หนึ่งรอบแล้วก็สองทุ่มครึ่งอีกหนึ่งรอบนะ ร่วม สวดมนต์กับหลวงตาฮะ แกะแบบเช้า เดี๋ยวหลวงตากำลังเดินมา นะครับเสร็จแล้วครับ อธิษฐานเลย <laughs> ตัวลมโชยหลวงตาบอกว่าให้ตัวอธิษฐานเลย อธิษฐานเลย ไม่มีไหม เอาไม่เอา
หลวงพี่ไม่ พี่หลวงตาให้ หลวงตาให้ อะไรให้ตู้เหรอให้ตู้
เสร็จเลยอย่างเงี้ย
ยาวเลย เอา
1 2กลับขอโอกาสหลวงตานะครับผม มาตีบทสวดหน่อย มาตีบทสวดหน่อย หายใจเข้าลึกๆนะครับ วันนี้ พวกเราทั้งหลาย ได้รวมกำลัง รวมพลังสามัคคี สร้างองค์หลวงปู่ดู่หน้าตัก5 เมตรองค์ที่ 28สำเร็จสมบูรณ์ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอรัตนาบารมีหลวงปู่หลวงตาพร้อมบริวาร น้อมกำลังจักรพรรดิไตรสรณคม บารมีรวมตั้งแต่พุทธเจ้าองค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบัน องค์ข้างหน้าไม่มีประมาณทุกพระองค์ บารมีรวมพระปัจเจก พระโพธิสัตว์พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย บารมีรวมหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่หลวงตาพร้อมบริวารทั้งหมดบารมีพวกเราทั้งหลาย เทพพรหมทั่วสามโลกธาตุ บารมีสมเด็จพ่อพระเจ้าตากสินมหาราชพระยาพิชัยพระนเรศวรพระเอกาพร้อมบริวารเหล่านักรบทั้งหลาย ทุกภูมิทั้งหมดขอหลวงปู่รวมทั้งหมดมาที่รูปลักษณ์องค์ล่าสุด ที่พวกเราทั้งหลายได้สร้าง ตลอดถึงรูปลักษณ์ที่หลวงปู่หลวงตาพวกเราทั้งหลายได้สร้างได้อธิษฐานไว้ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน เป็นกระแสเดียวกันกับจักรพรรดิไตรสรณคมวัดถ้ำเมืองนะ รูปลักษณ์ที่หลวงปู่หลวงตาพวกเราได้อธิษฐานไว้ทั่วโลกนะได้สร้างไว้ทั่วโลกทั่วแผ่นดินไม่มีประมาณ เมื่อใดก็ตามผู้ใดสวดจักรพรรดิไตรสรณคม สวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาสร้างบารมีทำความดี ขอพลังงานมาที่รูปลักษณ์สถานที่นั้นๆ แผ่แสงสว่างแห่งบุญให้มนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งหลาย อัตโนมัติจนกว่ารูปลักษณ์เป็นผงเป็นน้ำนะ ใครก็ตามผู้ใดก็ตาม มาอธิษฐานสิ่งใดกับรูปลักษณ์ทั้งหมดนะตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคตที่หลวงปู่หลวงตาพวกเราได้สร้างได้อธิษฐานนะทั่วแผ่นดินนะ อธิษฐานสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบด้วยกอบด้วยธรรม ขอความปรารถนาของเขาทั้งหลายเหล่านั้นจงพลันสำเร็จทุกประการทั้งโลกและธรรม ขอเมตตาบารมีหลวงปู่ท่านรวมบุญกุศลตั้งกองบุญไว้ให้พวกเรา ขอพลาได้สงแห่งบุญที่พวกเราทั้งหลายที่ได้ตั้งใจเสียสละ แรงกายแรงใจในการสร้างตั้งแต่อดีตปัจจุบันเนี่ย เป็นกำลังเป็นประโยชน์กับประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ขอเมตตาหลวงปู่รวมบุญที่เกิดขึ้นทั้งหมด น้อมถวายเป็นกุศลเป็นบุญ แด่พระเดชพระคุณหลวงตาทั้งหมด บุญใดกุศลใดที่เราทั้งหลายได้ตั้งจิตตั้งใจได้สร้างมาตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบัน น้อมถวายหลวงตาทั้งหมด ขอพลานิสงส์แห่งบุญ พลานิสงส์แห่งบุญทั้งหมดเกื้อหนุนส่งเสริม ในสิ่งที่หลวงตาตั้งใจในสิ่งที่หลวงตาปรารถนา ให้หลวงตาสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาโดยฉับพลันทันใจทุกประการ ขอให้หลวงตาได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เป็นกำลังเป็นหัวเรือใหญ่ เป็นผู้นำพาพวกเราทั้งหลาย ได้สร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตราบแต่หลวงตาจะเห็นสมควรนะ ขอเมตตาหลวงปู่แผ่ไปสามโลกธาตุโลกวิญญาณโอปาติกะไม่มีประมาณนะทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ จะเป็นญาติก็ดีไม่ใช่ญาติก็ดีสามโลกธาตุเนี่ย ขอบารมีท่านสะเทือนเลยนะ สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมา สัพเพสังฆา ภาลปัตตา ปัจเจกานันจายังพลัง อะระหันตานันจ เต เช นะ รักขังบันทามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมา สังฆา ภาลปัตตา ปัจเจ กา นันจายังพลัง อะระหันตา นันจ เต เช นะ รักขังบันทามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลปัตตา ปัจเจ กา นันจายังพลัง อะระหันตา นันจ เต เช นะรัก พันธา มิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลปัตตา ปัจเจ กา นันจายังพลัง อะระหันตา นันจ เต เช นะรักขังพันธา มิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลปัตตา ปัจเจ กา นันจายังพลัง อะระหันตานันจ เต เช นะรักขังพันธา มิสัพพโส พุทธังอธิฏฐา มิ ธัม มังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิ ยันโตโพธิยาโมเลสั ยัน นันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโย โหหิชยสุจยมังคะเลอปาราชิตปะลังเกสีเสปทวิโป คะเรอภิเสเกสัพพพุทธัน อาคาปะโต ปะโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปัง สุโหติตังสุขโนสุโมโหโต จะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรม ปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานาลพันตาเต ป ทากิเน สาธุดังๆสาธุ สาธุ สา ธุ สำเร็จสมปรารถนา
ค่ะก็จะโปรยทานนะคะ
มีแบงค์ใหญ่ด้วยไม่รู้แบงค์อะไรนะ เห็นเมื่อกี้นี้นะเพียบเลย เอาวานเลยตู้วานเลยตู้ลมลูกตาให้วานเลย เดี๋ยวพระลงก่อน เดี๋ยวชุลมุน มีแบงค์ใหญ่ด้วย เอาทางนี้มั่งเด้อ โอดทางเนี้ย เอาทางนี้มั่ง นู่นน่ะแบงค์อ่ะแบงค์ใหญ่มาแล้วนั่นนั่นนั่นเป็นสามเหลี่ยมนั่นน่ะนั่นน่ะ เอานะ ได้ไม่ได้ ก็ยังไม่เสร็จงาน โยมช่วยล้างกระถางหน่อยเร็วโยมนะช่วยล้างกระป๋องปูนหน่อยนะกระบะปูนด้วยนะช่วยกันนะ ญาติธรรมท่านละสองครุเก้งดี
ค่ะก็บรรยากาศนะคะ การ หิ้วปูนเทพระหลวงปู่ดู่